นายอำเภอหัวหินได้มอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ผู้ป่วยโรงพยาบาลสนามป่าละอูค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายประยงจันทเต็งนายอำเภอหัวหิน นำทีมนางสุภางจันทเต็งนายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นางสาวสุดใจเครือวณิชธรรมหัวหน้าสถานีกาชาดเฉลิมพระเกียรติ รองนายกกิ่งกาชาด กรรมการสมาชิกเจ้าหน้าที่ ไปมอบถุงยังชีพพระราชทานจำนวน ยี่สิบเอ็ด ชุด ตามที่ลงทะเบียนไว้ ถุงยังชีพกิ่งกาชาดจำนวน ยี่สิบสอง ชุด และน้ำดื่ม ให้แก่ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสนามป่าละอูหมู่สาม ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ ร่วมกับพันตำรวจโทสุวิทย์มณีวงศ์ ผบ.ร้อยตชดหนึ่งสี่ห้า ค่ายนเรศวร นางสาวนิพาพรทักษิณธานี ปลัดอบต.ห้วยสัตว์ใหญ่ ปฏิบัติหน้าที่นายกอบต.ห้วยสัตว์ใหญ่ นายพยอมพามมณี กำนันตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ นายคณิตจันทร์อุปถัมภ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ พร้อมทีมงานตชด.อบต.แพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน ทีมงานแพทย์พยาบาลของนายแพทย์นิรันดร์จันทกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหิน สาธารณสุขอำเภอ อสม สมาชิก อสจิตอาสา ด้วยความสามัคคีช่วยกันดูแลผู้ป่วยอย่างดี และได้นำรถวีลแชร์ของสภากาชาดไทย ไปมอบให้แก่นางจรสุขเสงี่ยม ผู้ป่วยติดเตียงบ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบสาม หมู่สี่ ตำบลหนองพับ และได้นำความรักความห่วงใยของดร.พัลลภสิงหเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิสากรสิงหเสนี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้บังคับบัญชาและสภากาชาดไทย ให้พี่น้องประชาชนชาวไทย เชื้อสายกะเหรี่ยงในพื้นที่ชายแดนป่าละอู